เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับกลับมาพบผมงายกล่องส้มคนเดิมนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Almost Home Now นะครับใกล้ถึงบ้านแล้ว ก็เป็นเกมเกี่ยวกับเด็กสาวคนหนึ่งนะครับที่กำลังเดินกลับบ้านนะครับ โอเคแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเราไปดูกันนะครับ เอาละเอาฉันใกล้ถึงมาแล้วแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้วสินะ ก็คือเราเปลี่ยนอ๋อโอเคเดินกลับครับ อยู่ถ่ายแล้วใช่ไหม โอเคมาไปกันต่อครับ เกมนี้ก็ง่ายๆครับแค่เดินกลับบ้านฉันจำไม่ได้เลยนะว่ามันดึกขนาดนี้แล้วมันก็มืดขนาดนี้ โอ้บรรยากาศดูน่ากลัวดีครับแล้วเป็นภาพแบบเหมือนเราแบบเป็นกล้องวงจรปิดอะเออเนาะ ผมไม่ค่อยเห็นเกมแนวนี้มาบ่อยเหมือนกันเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ยตกใจครับผม ไอ้ กูเริ่มกลัวแล้วเนี่ย โอ้โหมุมกล้องคือกูเหี้ยอะไรวิ่งมาที่กูตายแน่เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมองใช่ไหมฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยมันแปลกๆอะ มีคนตามน้องไม่ใช่กูด้วย หรือกูเป็นงี้วะเป็นปีศาจเองวะ เฮ้ยอ๋อเจ้าหมาอีกแล้วเห่าผู้คนอยู่แล้วอ่ะเห่าคนอีกแล้วอ่ะ ไปทางไหนทางนี้หรอน้อง โอ้โหเหี้ยบรรยากาศ มันรู้สึกเหมือนมีรูอยู่ที่หลุมด้วยเหรอ หลุมนี่มันไม่เคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะมันดูไม่ปกติเลยอ่ะ เอ๊ะ มันก็ไปไหนอะน้องทางนู้นเหรอ โอ้โห กูก็ตกใจทุกอย่างอะเอลเมนต์มันทำดีมากเลยแถวเนี้ยคือแบบรอบเขาเรียกอะไรวะ สิ่งรอบตัวมันทำให้ดูน่ากลัว อ๋อฉันใกล้จะเห็นแมมมอสซีจริงไม่ใช่เห็นอะไรบางอย่างอยู่ในขยับอยู่ในหลุมด้วยอ่ะ ฉันต้องผ่านไปที่นี่ให้ไวที่สุด ครับน้องกูก็ไม่อยากอยู่นี่เหมือนกันนี่ไปกัน โอเค โอ้โหคุณ หลุมอะไรวะเนี่ยเหมือนดูหนอน เฮ้ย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 ได้ยินเสียงอะไรไหมครับได้ยินเสียงอะไรไหมครับ คุณเจงครับ โอ้ มันขนลุกมากเลยตอนเนี้ยผมขนลุกมากเลย โว้มืดมากเลยเนี่ย ฉันคงคิดจะปิดตาแล้วก็ ไอ้เหี้ยโคไม่อายมึงจะโคทำไมเรา ทางไหนอะ ทางนู้นเหรอ ต้องไปทางไหนทางนี้เหรอ ไม่ใช่แฮะ เข้าป่าเหรอน้องมึงเข้าป่าจริงดิ อ๋อไม่ใช่การไปก่อนโอเคโทษ โอ้คุณบรรยากาศแม่งเหมือนแบบมี serial killer น้องมึงอย่ากลับดึกเหอะกูขอร้องอ่ะตรงเนี้ยมึงกลับจริงๆก็พอแล้วอ่ะเอ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไร ศพคนเหรอ นอนตาย อะไรอะเสียงน้ำไหล น้องกลับบ้านตอนเย็นมึงอย่ากลับมาตอนดึกแบบนี้มึงไม่ได้ อ๋อ แม่น้ำสีแดง ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมันเป็นแดงอย่างนั้นอะ เดี๋ยวนะน้องมึงใช่ทางกลับบ้านจริงปะเนี่ยมึงจะไปลงนรกหรือเปล่าเนี่ยน้อง กิ่งมันทำให้ฉันดูแล้วไอ้นี่กิ่งมันทำให้ฉันรู้สึกป่วยมากเลยอะรู้สึกแย่มาก โอ้โหมาเป็นคลื่นเลยเหี้ย คุณผมไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ยมันเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีอะไรอยู่ตรงกลางกูเห็นนะ กูไม่ได้คิดไปเองกูเห็นกูสัมผัสได้กูสัมผัสได้ทุกอย่างกูรู้กูเห็น โอ้ทำไมคุณต้องทำมุมกล้องแบบนั้นอะเหมือนจะมีตัวอะไรวิ่งตามมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงหยุดมึงหยุดการกระทำของมึง เอ๊ะมันจะอีกไกลไหมง่า Home ไม่ใช่มาฟอร์เกอร์อ๋อบ้านอยู่ไม่ไกลแล้ว เออน้องรีบกลับบ้านไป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 เป็นกูวิ่งเฮ้ยเฮีย เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะอะไรอะ ไอ้เหี้ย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 อะไรวะใกล้ถึงบ้านแล้วใกล้ถึงบ้านแล้วงั้นใช่ไหมบ้านงั้นใช่ไหมบ้านงั้นใช่ไหม ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย โอ้ถึงบ้านแล้ว กับคุณที่เล่น Almost Home นะสร้างโดยคุณคิมเบอร์เวลนะฮะ โอเคครับ โอ้ขอบคุณ player ด้วยเนาะ ก็เฮ้ยก็น่ากลัวดีน่ากลัวดีแต่ก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้น ใช้คำพูดนี้ได้เหรอวะกับคนขี้กีคนขี้กีกอะ เอาเป็นว่าก็น่ากลัวแหละคือมันทำมันเหมือนแบบมันจะไม่มีอะไรนะแต่มันก็เห็นแบบเป็นเงาเงาเป็นอะไรพวกนี้แล้วเหมือนแบบ มีแบบน้องหลอนเหรออันนี้ไม่แน่ใจนะ เหมือนแบบพออยู่แบบมืดๆกลับบ้านคนเดียวมันก็จะแบบคิดไปเองว่าแบบจะมีงูมีงี้อยู่ อืม ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะไว้เจอกันในเกมต่อไปเนาะไม่รู้จะเล่นอะไรก็อาจจะกลับมาเล่นโปเกมอนอาร์ซีอีกก็ได้อันนี้ผมแค่ไม่ค่อยช่วงเนี้ยผมไม่ค่อยมีเวลาว่างเว้ย ใช่ผมก็เลยอัดเกมแบบเล็กๆพอโอเค ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดเป็น Subscribe ด้วยโอเคพูดเป็นรอบที่2แล้ว ก็คุยกันเยอะๆเนาะผมก็ค่อนข้างเหงาเลยโอเคแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ